สวัสดีครับ พบกับช่อง AP กันพานะครับ ก็อยู่กับรายการถามมาจะตอบให้นะครับ EP ที่ 11 นะ นึกไม่ออก <laughs> ทำเยอะจัดนะครับ ช่วงนี้ผมทำถามตอบบ่อยมากเลยนะครับ พอดีทิ้งช่องไป 10 วัน 10 กว่าวันได้นะฮะก็เลยแบบมีคนถามคำถามมาเยอะนะฮะเดี๋ยวก็ทยอยตอบนะครับ โอเค ช่วงนี้คลิปถามตอบอาจจะเยอะหน่อยนะโอเคคำถามมาจากคลิปตัวแบคกาย F นะครับ ที่ผมทำแบคกายสีชมพูนะให้เหมือนกับตัวแบคกายใน Gundam Build Fighter Tri Island War นะครับ ตัวของพี่พระเอกนะชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ก็คำถามจากคุณทิวทัศน์นะครับ เวลาผสมเฉดสีนี่ผสมในถ้วยแล้วค่อยเทใส่เลยใช่ไหมครับแล้วต้องมีตัวผสมอะไรเพิ่มไหมครับเดี๋ยวนะ เอาเรื่องตัวผสมสีก่อนนะ โอเค ผสมสีนะครับ ผสมในถ้วยชัวร์ที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดแล้วนะ เพื่อที่จะเราจะได้ดูว่ามันเฉดสีเนี่ยมันได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะ ก็คือผสมในถ้วยถูกแล้วครับ แต่บางคนผมก็เห็นว่าเขาก็มือโปรอะเนาะประสบการณ์เขาเยอะนะครับ ผมเห็นเขาก็เทสีลงในกรวย airbrush เลย แล้วก็อะไรนะกลั้วสีนะครับ ให้มันผสมกันใน airbrush แล้วก็พ่นเลยก็มีนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ละคนนะครับผม ส่วนเรื่องว่าสีเนี่ยต้องมีไอ้พวกน้ำยาเสริมหรืออะไรผสมเสริมไหม ก็อยู่แล้วแต่ประเภทของสีนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้สีสเปรย์นะเป็นสีพร้อมใช้เหมือนกันเนาะเรามีหน้าที่กดพ่นอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องผสมนะโอเค แล้วก็สีต่อมานะครับนี่สีพวกนี้นะ อันนี้ก็ได้เห็นในคลิปตัวแวกกายผมนะครับ ว่าผมก็ใช้สีตัวนี้อยู่นะ อันนี้เป็นสีประเภทที่เรียกว่าผสมสำเร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเนาะสำหรับ airbrush นะครับ สีมันจะค่อนข้างเหลวนิดนึงนะ มันใช้กับงานพู่กันไม่ได้นะพวกนี้มันเหลวไปนะครับ เหมาะกับงาน airbrush นะครับ พวกนี้ก็ผสมสำเร็จแล้วก็ไม่ต้องมีน้ำยาผสมอะไรเพิ่มนะครับ จริงๆมันก็ผสมได้แหละเนาะแต่เขาไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสีมันก็ค่อนข้างเหลวอยู่แล้วนะครับ ใส่ทินเนอร์เพิ่มใส่น้ำยา มันจะมีเขาเรียกน้ำยาหน่วงสีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมอธิบายไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าใส่ทินเนอร์เพิ่มใส่น้ำยาหน่วงสีเพิ่มเข้าไปมันก็จะเหลวกว่าเดิมแล้วก็ไม่ค่อยนิยมใส่กันเท่าไหร่นะครับ ต่อมานี่สีประเภทนี้นะครับ พวกนี้ อันนี้ผมจะเรียกว่าเป็นสีผสมเองนะ ก็คือมันจะมาเป็นแบบเนื้อสีข้นๆเลยนะครับ แล้วเราต้องมาบีบหรือตักมาผสมในถ้วย แล้วก็เติมทินเนอร์ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็น้ำยาพิเศษตัวนี้นี่นะครับ เขาเรียกว่า retarder นะครับ หรือตัว improver นะ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับเพราะเขาจะเรียกอะไร แต่คุณสมบัติมันเหมือนกันเลยก็คือเป็นน้ำยาหน่วงสีนะครับ ก็คือหน่วงให้สีมันแห้งช้าลง แล้วก็ไปทำให้ตัวเนื้อสีเม็ดสีเนี่ย มันเขาเรียกอะไรให้เห็นภาพง่ายคือเหมือนทำให้นิ่มลง เหมือนทำให้แตกตัวนะครับ เวลาแบบใช้พู่กันทาหรือเวลาพ่นเนี่ยมันจะได้เรียบเนียนมากขึ้นนะครับนะพวกนี้นะครับ ก็คือเวลาจะใช้ก็คือตักสีออกมาก่อนใส่ถ้วยนะนี่ใส่ตักสีพวกนี้แล้วแต่เราจะอยากจะผสมเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มันแล้วแต่ประเภทสีด้วยนะ เรา อันนี้จะเป็นสีทินเนอร์กับสีอะคริลิกนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสี enamel หรือสีน้ำมัน อันนี้เป็นสีน้ำนะครับ ตัว retarder เนี่ยมันก็จะมีแบบเขาเรียก แล้วแต่ประเภทด้วยนะ มันมีแบบทินตัวนี้เป็นทินเนอร์ อันนี้เป็นสำหรับสีอะคริลิกนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำนะครับ อันนี้ของไทโทนเลย อันนี้ก็ ลอง ศึกษาแยกประเภทกันดูดีๆนะครับ ถึงไหนแล้ว เวลาจะใช้นะครับ ก็คือตักสีออกมาใส่ถ้วยก่อน อยากผสมกี่สีก็ว่ากันไปนะ แล้วก็ใช้ทินเนอร์ให้ตรงประเภทนะครับของสีนะ อย่างอันนี้ก็เป็นอะคริลิกทินเนอร์นะครับ ก็ใช้กับ2ตัวนี้ก็เทลงไปนะครับ แล้วก็หยดตัว retarder ตัวนี้ลงไปนะครับ เพื่อเป็นแบบผสมแบบให้หน่วงสีอย่างที่ผมบอกครับ ให้สีมันแห้งช้าลง เราจะได้แบบ เวลาทาหรือเวลาพ่นเนี่ย เราจะได้มีเวลาแบบตกแต่งชิ้นงานมากขึ้นนะครับ หรือทำให้แบบชิ้นงานแบบเวลาพ่นมันสีมันเรียบมากขึ้นนะฮะ ตัวพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับ โอเค น้ำยาไปแล้วสีไปแล้วเนาะ อันนี้ก็แยกประเภทกันดีๆนะครับ แล้วก็เวลาผสมสีนะ สีถ้าใช้กับพู่กันนะครับ โอ้ยอันนี้พู่กันผม <laughs> ใช้งานหนักไปหน่อยนะ ถ้าผสมสีใช้กับพู่กันผมให้จำไว้เลยนะว่าให้ผสมให้เหลวกว่านมข้นอ่ะนิดนึงนะครับ เคยเห็นนมข้นเนาะ นมข้นกระป๋องพวกนมมะลินมฟอลคอนอะไรพวกนี้นะ ก็คือให้มันเหลวกว่านั้นระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วน สีถ้าใช้กับ airbrush นะครับ ผสมไปแล้วให้มันเข้มข้นประมาณนมกล่องนะครับ เนี่ยประมาณนี้เนี่ยสีพร้อมใช้มันจะประมาณนี้นะครับ ให้ผสมให้ได้ประมาณนี้นะสำหรับสีที่ใช้กับ airbrush นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคุณทิวทัศน์และก็คนอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้คงได้คำตอบนะครับ ส่วนพวก เราจะใช้สีประเภทไหนอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนนะ มันก็มีน้ำยาเสริมพวกนี้กับทินเนอร์พวกนี้ ช่วยอยู่นะครับ ก็ลองศึกษาดูนะว่าเราเหมาะกับสีประเภทไหนนะครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ